รู้จักอาวาซเบก อดีตคนไร้บ้าน สู่เจ้าของสัญญา ONE ฉบับที่ สามสิบ เปิดเส้นทางชีวิตที่ไม่เคยยอมแพ้โชคชะตาของอาวาซเบก โคลเมียร์ซาเอฟ นักสู้จากอุซเบกิสถาน เป็นนักสู้รายที่ สามสิบ จากเวที ONE ลุมพินี ที่สามารถคว้าสัญญา ONE รายการใหญ่มูลค่า สามจุดสอง ล้านบาท มาครองได้สำเร็จหลังเก็บชัยชนะในศึก ONE ลุมพินี หนึ่งร้อยสิบหก เมื่อกลางเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ไฟต์ล่าสุดอาวาซเบกที่เก็บชัยมาครองได้ หก จาก เจ็ด ไฟต์หลังสุดถูกประกบให้วัดฝีมือกับทัตสึมิสึวาดะนักสู้จอมเก๋าจากญี่ปุ่นที่เป็นนักกีฬาภายใต้สังกัด ONE รายการใหญ่อยู่แล้วแม้ในช่วงปลายยกแรกอาวาซเบกเกือบเสียท่าให้กับความจัดจ้านของวาดะแต่อีกสองยกที่เหลือเขาก็สามารถแก้เกมกลับมาไล่ถล่มเอาคืนได้อย่างเหนือชั้นจนสามารถพลิกสถานการณ์คว้าชัยไปได้อย่างสุดมันด้วยคะแนนเอกฉันท์ หลังใช้เวลาพิสูจน์ตัวเองหนึ่งปีครึ่งที่ขึ้นชกใน ONE ลุมพินีตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบสี่ โดยการเก็บชัยชนะมากถึง เจ็ด จาก แปด ไฟต์และยังเป็นการเผด็จศึกคู่แข่งแบบไม่ครบยกได้ถึง หก ครั้งทำให้ชาตรี ศิษย์ยอดธงมอบสัญญานักกีฬา ONE ฉบับที่ สามสิบ ให้เป็นของรางวัลสุดพิเศษแก่เขาทันที สำหรับอาวาซเบกเติบโตที่เมืองมาซาคันประเทศอุซเบกิสถานในวัยเด็กเขาเริ่มต้นจากการฝึกคาราเต้เป็นกีฬาต่อสู้ชนิดแรกเมื่อปี สองพันสิบแปด ก่อนจะขยับขึ้นไปฝึกฝนศิลปะการต่อสู้แขนงอื่นๆโดยนักสู้รายนี้เคยประสบความสำเร็จคว้าแชมป์ระดับประเทศในการต่อสู้แซมโบ ยูโด และเทควันโดมาแล้วก่อนจะเบนเข็มสู่การเป็นนักสู้ MMA อาชีพแบบเต็มตัวโดยมีดิมิทริส จอห์นสันตำนานนักสู้ศิลปะการป้องกันตัวแบบผสมผสานชาวอเมริกันเป็นแรงบันดาลใจ เส้นทางนักสู้ MMA อาชีพของอาวาซเบกไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสาม เขาต้องดิ้นรนอย่างหนักเพื่อเอาตัวรอดจากภาระหนี้สินท่วมหัวถึงขั้นกลายเป็นคนไร้บ้านใช้ชีวิตอยู่ข้างถนนอยู่ระยะหนึ่งและทำงานทุกอย่างที่ทำได้เพื่อประทังชีวิตไปวันๆจุดเปลี่ยนสำคัญของอาวาซเบกเกิดขึ้นเมื่อเขาได้พบกับอดีตโค้ชของซันซาซากิรอฟนักสู้ MMA ที่สร้างชื่อบนเวที ONE ลุมพินีและคว้าสัญญา ONE ไปก่อนหน้านี้โดยขณะนั้นโค้ชของซันซากำลังมองหานักสู้รุ่นใหม่เข้าสังกัดจึงทำการชักชวนอาวาซเบกย้ายมาเก็บตัวฝึกซ้อมที่ประเทศไทยพร้อมเสนอว่าจะสนับสนุนค่าใช้จ่ายรายเดือนทั้งหมดโดยมีข้อแลกเปลี่ยนว่าอาวาซเบกต้องตั้งใจฝึกซ้อมอย่างหนักเพื่อโอกาสเข้ามาแข่งใน ONE ลุมพินีให้ได้ ผลจากความพยายามสัมฤทธิ์ผลเมื่อเขาได้โอกาสเปิดตัวในศึก ONE ลุมพินี ห้าสิบ ในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ และแจ้งเกิดได้ทันทีจากการเอาชนะ submission เลฮันโดโกเมสจากโปรตุเกสในยกแรกก่อนจะสานต่อฟอร์มร้อนแรงเก็บชัยชนะเหนือคู่แข่งแบบไม่ครบยกอีกสองไฟต์ต่อมาซึ่งหลังจากนั้นแม้เขาจะสะดุดพ่ายในไฟต์ที่สี่ให้กับเบกตูเชนิสเบกอูลูนักสู้จากคีร์กิสถานไปอย่างน่าเสียดายแต่อาวาซเบกก็ไม่ปล่อยให้ตัวเองจมอยู่กับความผิดหวังกลับมาคว้าชัยชนะได้อีกถึงสี่ไฟต์ติดต่อกันจนกระทั่งได้รับสัญญานักกีฬา ONE มาครองสมใจในศึก ONE ลุมพินี หนึ่งร้อยสิบหก หลังจากนี้คงต้องมาลุ้นกันว่าอาวาซเบก โคเมียซาเอฟจะทำได้ดีเพียงใดเมื่อได้รับสัญญาขึ้นมาชกใน ONE รายการใหญ่แน่นอนว่าเป้าหมายของเขาคือการก้าวไปเป็นแชมป์โลก MMA รุ่นฟลายเวทที่ปัจจุบันเข็มขัดนี้ยูยะวากามสึจากญี่ปุ่นกำลังถือครองอยู่